มดขึ้นผ้าเช็ดตัว ผ้าอนามัย ใช่เบาหวานถามหาหรือเปล่า ถ้าเจอมดขึ้นแบบนี้ต้องไปพบแพทย์หรือเปล่า แบบนี้เป็นสัญญาณเตือนสุขภาพ หรือเป็นแค่เรื่องตามธรรมชาติของบรรดามดกันแน่ ซึ่งการที่เราเจอมดขึ้นผ้าขนหนู ขึ้นที่นอน ขึ้นเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว หรือมดขึ้นกางเกงชั้นใน ผ้าอนามัย เกิดได้จากหลายสาเหตุ มดมากินเศษเซลล์ผิวที่ตายแล้ว เพราะว่ามดเป็นสัตว์ที่มักจะหาเศษอาหารกินอยู่แล้ว และเศษเซลล์ผิวหนังจากร่างกายเราก็เป็นอาหารของมดเช่นกัน โดยเศษเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วก็จะติดอยู่กับเสื้อผ้า ผ้าขนหนูที่เราใช้นี่แหละ ดังนั้นจึงเห็นมดขึ้นผ้าเช็ดตัว ขึ้นเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว หรือขึ้นกางเกงชั้นใน คราบแบคทีเรีย จุลินทรีย์ เพราะบนผ้าเช็ดตัว กางเกงชั้นใน และเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว ก็มีคราบแบคทีเรีย หรือจุลินทรีย์ที่เป็นแหล่งอาหารของมดอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะบริเวณเป้ากางเกงชั้นในหรือเป้ากางเกง ที่อาจมีคราบตกขาว คราบประจำเดือน คราบแบคทีเรีย จากน้ำตาลหลงเหลืออยู่มากกว่าส่วนอื่น ความอับชื้น ผ้าเช็ดตัวมีความชื้น ความเย็น แถมยังเป็นแหล่งอาหารชั้นดี มดจึงทำรังอยู่กิน นอน ครบวงจรได้อย่างสบาย โดยเฉพาะในหน้าร้อนที่เป็นช่วงที่มดหาอาหารยาก เราจะเจอมดในผ้าเช็ดตัว ในเสื้อผ้าที่อับชื้น หรือเจอมดขึ้นผ้าอนามัยได้บ่อยกว่าปกติ มดขึ้นผ้าเช็ดตัว ผ้าอนามัย มดขึ้นกางเกงใน แสดงว่าเบาหวานถามหาหรือเปล่า การที่มดขึ้นของใช้ส่วนตัวยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเรากำลังป่วยเบาหวานหรือไม่ เพราะต้องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดหรือตรวจพบน้ำตาลในปัสสาวะ จึงบอกได้ชัดเจนว่าป่วย แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผู้ป่วยเบาหวานที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากๆ ร่างกายจะขับน้ำตาลส่วนที่เกินออกมาทางปัสสาวะ ซึ่งหากปัสสาวะกระเซ็นมาใส่กางเกงชั้นใน ปนเปื้อนในผ้าอนามัย หรือซึมอยู่กับกางเกง ก็จะเรียกมดให้มาตอมได้เช่นกัน นอกจากนี้น้ำปัสสาวะที่มีน้ำตาลสูง ก็จะเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้บรรดาเชื้อแบคทีเรีย ส่งผลให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้ง่ายด้วย